สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Lakeview Cabin ไปเล่นกันเลยเว้ย <laughs> โอเคมาละ เราเป็นคนดำคนหนึ่ง แล้วผมก็มีกล่อง มาทำอะไรวะ เอา <laughs> นี่ใครอ่ะนี่ปืนป่ะลูกซองไม่มีลูกกระสุนอีกเออดีว่ะนี่โฮโบว่ะพวกไม่มีเงินเอ้ย แม่ ผมไม่ตีคุณแล้วครับเลือดออกขนาดนี้เลยอ่ะโอ้ดูเลือดกระจายเลยอ่ะ นี่โยนไม่เป็นไรนี่มีนี่ห้องอะไรอ่ะ ให้กดค้างเหรอ อันนี้มันอะไรวะเนี่ยโรงหนัง นั่นเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงประตูเปิดแม่ง <laughs> กลัว ดื่มโซดา ป๊อปคอร์น กินได้ปะอ๋อกินไม่ได้ โยนเอา <laughs> เอ้ยเอาเปล่าป๊อปคอร์นอ่ะ เอาเปลี่ยนร่างได้ด้วยเราเป็นในนี่เหรอเนี่ยเอานี่เพื่อนเราตีเพื่อนเราตายช่วยผมด้วยเอ้ยให้กดตัว X อะไรวะ อ๋อตั๋วออกมาตั๋วทำอะไรได้อะแล้วโอ้ยห้องน้ำขี้แตกแล้วข้างบนนั่นคืออะไรวะเนี่ย กระสุนลูกซองปะแอบใครวะ เอ๊ะ ในนี้มีอะไร เอา อี ที่ดูดซ่วมว้าวอี อู้ เลือดแม่งออกเยอะว่ะมันแค่ที่ดูดซ่วมเอง เฮ้ย หัวล้านเลย <laughs> อะไรอะตีเลือดออกหัวล้านเลยผมหลุดผมร่วง อี อู้เฮ้ยมันเด้งอะไรวะมันเด้งอะไรอ่ะ เฮ้ยนายเป็นไรเปล่า อ้าวตาย แม่ ฉันไม่ทำล้างตัวโอ้ ไม่ทำคือเสียงนี่แม่งเหมือน horror เหมือนจะมีเรื่องอะไรร้ายๆออกมา แต่นี่มันเป็นแค่โรงหนังนี่ทำอะไรได้วะขี้ ดิ โอ้โห ขี้แรงชิบหายลงได้ยัง หยิบลูกซองโอ้โหลูกซองแม่งยังต้องถืออย่างนั้นอ่ะดูดิถือแม่งแบบ ถือยังกับพานหัวลูกซอง แค่กระสุนเนี่ยนะ เอาตั๋วมาอย่างนี้ไม่ให้ตั๋วจะยิง หมดแล้วลูกซองเวนนี่เป็น homeless อะไม่มีเงินออกไปจากโรงหนังเลยไป อู้ตายแม่งไม่ชอบเสียงนั่นเลยแม่งน่ากลัว หัวใจจะวายตายหาครับโคตรดังเลย ขี้ต่อ โอเคกินแล้ว ตรงนี้เขาได้ป่ะ มีเสียงอะไรจากท่อวะเอ้ยข้อท่อด้วย ท่อน้ำมันมีอะไรมีจระเข้ป่ะ นั่นมันร่างคนนี่หว่า นั่นมันร่างคน ใครเอามาไว้อะพีเตอร์เหรอ จะมีเอเลี่ยนได้ไงวะ เจสัน นี่มันคือเจสัน เจสัน สวัสดี ขอมีดนั้นได้ไหม เจสัน เฮ้ยเหี้ย เจสันคุยกันก่อน คุยกันก่อน ทำไมต้องมีเสียงซาวแท็กน่ากลัวไง ฮะ อุ้ยเฮ้ยตัว X ทำอะไรวะ ผ่านได้ปะแค่น้ำมาอู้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 เหี้ยเกิดเลยคืออุ้ยหน้าเละเลย เจสัน เจสันอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้สัตว์หนียังไง เอากล่องปลาใส่เจสันได้ไหม เจสัน โอ้โหหน้าเหี้ยมากเลย ไม่ได้ปะเจสันเปิดประตูไม่เป็นใช่ปะ เจสันเอาเพื่อนกูไป เอาเพื่อนกูไปเจสัน เอาเพื่อนกูไปอุ้ยเอาเพื่อนกูไปเอาไปเลยเอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยไอหัวล้านนี่ด้วย ไม่เอาไม่เอาอ่ะป๊อปคอร์นมาป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นอุ้ยเอามาแค่นี้ป๊อปคอร์นมาผ่าเลยครับ น่ะอร่อยป่ะไม่อร่อยอ่ะเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย ผมไม่กินอ่ะลูกซองก็ยิงไม่ได้อ่ะ นั่นห้องน้ำชายใช่ป่ะ อุ้ยเจสันเข้ามาห้องน้ำหญิงอ่ะ เจสัน เจสันผิดห้องแล้วเอานี่โยนหน่อยแม่งไง แฉลงมันอยู่นั้นอ่ะ แฉลงแฉลงอุ้ยเหี้ยตีไม่ได้ตีไม่ได้ อู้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  ตีเจสันอุ้ยอุ้ยไม่ตีไม่โดนวะเอ้าเหี้ย เดี๋ยวเข้ามานะทำไมไม่ปิดประตูอ่ะ เฮ้ย ไอ้สัตว์ปิดอุ้ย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  อุ้ยเหี้ยกดผิดปุ่มอุ้ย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 เหี้ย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 แล้วเหี้ยแล้ว เดี๋ยวแฉลงเอาแฉลงเอาแฉลง แฉลงแฉลง เอ้ยเอ้ยอุ้ย แฉลงอู้อ้าว ตาย คุณนะเพื่อนคุณตายหมดก็กูฆ่าเพื่อนกูก็ตายหมดเลยครับ เริ่มใหม่ก็ได้วะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน ต้องเอาลูกซองมาให้นี่ขี้ลูกซองก็จะตกมา โอเคได้แล้วเต็มตูดแล้วตูดแหกแล้ว รอเดี๋ยวเอาลูกซองไปให้ กระสุนน่ะ เอาไป เอานี่กลับคืนมากัน แม่งน่ากลัวมากเลยตั้งแต่เจอไอ้เจสันเนี่ย เอา <laughs> รู้สึกว่าจะมีลูกซองอยู่ข้างหลังเจสันป่ะที่เอาไฟไปส่องแล้วเห็นน่ะ ต้องเอาพวกนี้ไปแอบมั้ง ต้องมีใครสักคนสู้สงสัยนะ เอาไปแอบโอเคเอามันไปแอบแอบแอบปาไปเอากล่อง จึง เจสันมีของมาส่ง กำลังจะมาหาแล้ว ไปรษณีย์ไทยทิ้งเอาไว้แล้วกันเดี๋ยวจัดการเองหมดเลยนะโอเคเจสัน มา เจสันมึงตาย ตายป่ะเจสันตายป่ะ ตายไหมเจสัน ตายป่ะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยมีอะไรอ่ะมันมีอย่างเงี้ยออกมาเฮ้ยวิ่งเร็วด้วยอ่ะ เฮ้ยปิดยิงจำพี่อะไรลูกซองเอาไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมึงจะตายไหมไอ้ดำเอ้ย ไอ้ดำไอ้เหี้ย ไอ้ดำไอ้เหี้ยโฮโบไอ้เหี้ยคนโจรไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยโอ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 ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบิดคนบิดคน ตายตายหาเลย อุ้ย มันหาเจอป่ะหาไม่เจอเว้ย เอามันออกมานี่อะไรอ่ะเอ้าอุ้ยหยิบผิดหยิบตัวเพื่อนเฉยเลยบ้าไอ้เหี้ยเห็น ลูกซองได้แล้วเว้ยฮ่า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  โอ้ยยังหลอกก็โดนล็อก กูโดนล็อกโดนล็อกกูโดนล็อกทำไงดีทำไงดีทำไงดีทำไง เหลือคนสุดท้ายแล้วว่าทำไงอ่ะจะบอกว่าตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้นั่นไม่ตายไม่อยากกันเชื่อ เฮ้ยยังไม่ตายว่ะเอ้า มึงก็ไปเอาลูกซองให้มันจบฉันมีของมาให้มึงอย่ามานะมึงอย่ามานะ เอามันหายไปไหนเฮ้ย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  เอาปืนปืนปืนอย่าเพิ่งตายเพิ่งตายเฮ้ยเหี้ยมันหัวล้านอ่ะมันหัวล้านมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเอาลูกซอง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 นั่นแหละเอามาเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย เออมีลูกซองนี่หว่าลืมเลย ตายไหมตายไหม โอ้เหี้ยตาย แม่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  เหลือแค่คนเดียวอ่ะ รอดแค่คนเดียวอ่ะ นั่นเสียงเพลงแห่งชัยชนะใช่ไหม ใช่ปะป๊อปคอร์นอ่ะไอสัตว์ไม่ช่วยกูเลยเราชนะแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วนะไปตรวจดูแป๊บไม่มีอะไรนะไม่มีเว้ย สิ่งชั่วร้ายที่หายจากโลกนี่เลยฮะ เพื่อนเราตายหากัน3 คน ขนาดเป็นพิกเซลนะแม่งยังน่ากลัวเลยว่ะ ใจหายหมดตอนที่แม่งมีเพลงอ่ะโอ้โหโอเคผมว่าคลิปเนี้ยพอละจะไปดูหนังก็ไม่ได้ดูนะครับไปเจอเจสันอีกแต่ก็ฆ่าแม่งสำเร็จแม่งโหดมาก ต้องใช้ของตั้งหลายอย่างฆ่ามันไง โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ดู Lakeview Cabin ในตอนต่อไปนะครับผมชื่อ Nopee และผมก็ขอจบวิดีโอลงแค่นี้นะครับ P out ครับ